งามกิน กิน
ไปแล้วอาสั่งกู
กินแล้วกิน
ล่าสุดอยู่ก็มาแล้ว
กินแล้ว กิน กินเลย กิน กินแบบ
หาคลิปลงเลยแล้วผมดูแล้วเออแล้ว
กินแล้วกิน
นี่
กิน
เจ้าลูกศิษย์สั่งสั่ง
กิน แล้วนี่มานี่มานี่ หมอบ หมอบ หมอบมานี่
มื้อแลงกันบ่มีหม้องนอนนี่
มานี่
บ่มีหม้องนอนว่า
มานี่
พุ่นไปหาลูกพี่ไง
มานี่มานี่มานี่
นี่คือคนที่สอนงานมึง
มานี่มานี่มานี่
นี่คือช่าง
เจ้าจะเอามันไปนอนนำในพี่
มึงมานี่ มึงจะมาบ่มามานี่
นี่คือช่าง
นอนลง นั่ง
นี่คือช่างนี่
นั่ง มึงนั่งมานั่ง
มื้ออื่นต้องเห็นมันมันย่างเลยพี่
นั่งลง นั่งลง
พี่
มึงนั่งมานั่ง นั่งลง นั่งลง
ตัวเห็นมันย่างเลาะเลยถ้ามันหายตัวไปดิผมสงสัยเลยนะ
นอน นั่งลง
ผมแจ้งตำรวจแทนละ
นั่งลงนั่งลง
อยู่ได้ อยู่ได้
กิน กินมาให้มึงกินมึงต้องกิน
ฮะ เนี่ย
กินลง กินแล้วกิน
กินตัวนี้